เคยไหม เห็นเมนูอาหารแปลกๆ จนต้องเกาหัว เรื่องราวของเราวันนี้ก็คล้ายๆ กันเมื่อร้านอาหารแห่งหนึ่ง ได้เปิดตัวเมนูใหม่ ที่ทำเอาหลายคนถึงกับงงว่ามันคืออะไรกันแน่ แต่พอได้ลองเท่านั้นแหละกลายเป็นไวรัลไปเลย เรื่องมีอยู่ว่าบน TikTok maizily ได้โพสต์คลิปวิดีโอเมื่อวันที่ 15 พฤศจิกายน 2568 https://www.tiktok.com/maizily วิดีโอ 7571709637213359381 ซึ่งเป็นคลิปรีวิวเมนูอาหารจากร้านแห่งหนึ่งมีทั้งสเต็กซุป และมันบด ซึ่งเป็นอาหารสไตล์ตะวันตกที่เราคุ้นเคยกันดี แต่เมนูที่กลายเป็นกระแสฮิตกลับไม่ใช่เมนูเหล่านั้นเลย เพราะเมนูที่เขียนว่า สปาเกตตีคาบูโลน่าในราคาแค่ 59 บาทนี่แหละที่ทำให้คนสงสัยกันทั้งโซเชียล เห็นแบบนี้แล้วหลายคนคงสงสัยเหมือนกันใช่ไหมล่ะว่ามันคือเมนูอะไรกันแน่ แต่พอเจ้าของคลิปสั่งมาทานเท่านั้นแหละ เฉลยก็คือมันคือสปาเกตตี้คาโบนาร่านั่นเอง แต่เดี๋ยวก่อน นี่อาจเป็นแค่ความผิดพลาดในการเขียนเมนูหรืออาจเป็นความตั้งใจของร้านก็เป็นได้ แล้วคุณล่ะคิดว่ายังไงกับเรื่องนี้ เคยเจอเมนูอาหารแปลกๆแบบนี้บ้างไหม มาแชร์ความคิดเห็นกันได้เลย